เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับทุกคนครับผมวันนี้นะครับมาตี Raid Out นะครับที่มอทอนะครับผม week หน้าก็น่าจะยังมอทออยู่ แต่ไม่แน่ใจพุธต่อไปทำไมผมต้องบอกว่าวันนี้ไปไหน ช่วงนี้นะครับมีกิจกรรมเช็คอินแคมป์ไฟเนาะมันจะได้ตั๋วได้อะไรนะครับผมก็เวลาไปจัด Event ก็อยากให้ทุกคนได้ตั๋วได้รางวัลอะไรกันนะครับผมนะและแน่นอนนะครับผมก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะหากต้องการเติมเกม และต้องการความคุ้มค่าจะจัดทำไงดีครับ มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ <laughs> ปรับปรุงแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วนะ นิดนึงแหละ <laughs> เดี๋ยวเช็คอินก่อนนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะทุกคนมันจะมีรูปเหมือนแบบ map อยู่นะครับนี่นะฮะทุกคนครับพอเราเข้ามานะครับเราก็มาหา meetup นะครับเนี่ยเป็น meetup ของผมเองนะนี่กิจกรรมหวดบอสนกยักษ์นะจริงๆตั้งชื่อว่า Thunder แต่โดนผิด policy อะไรก็ไม่รู้ตั้งไม่ได้ <laughs> เช็คอินนะครับผมถ้าใครมาแล้วยังไม่ได้กด I'm going มาต้องกด 2 รอบนะครับพอกดแล้วก็จะได้เนี่ย view promo code อย่างนี้นะผมแล้วก็ Copy นะฮะเอาไปใช้กรอกนะก็จะได้บัตรตีบอส2ใบนะอันนี้แล้วแต่ Event นะว่าตอนนั้นมีกิจกรรมอะไรแบบแจกอะไรให้นะครับผมไม่แน่ใจนะช่วงตอนนั้นนะก็อัปเดตอะไรกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมเนี่ยเติมเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ได้บัตรตีบอสฟรี2ใบนะครับ เฮ้ยก็ยังดีกว่ารอบที่แล้วเล่นได้ชัวร์เนี่ยกดได้ไม่โดนเสาไม่โดนทับก็ดีแล้วสวัสดีครับเช็คอินยังครับอย่าลืมนะฮะบัตรของเราฮะรักษาผลประโยชน์เราเอง <laughs> ยิมแดง โอเคยิมแดงนะฮะเข้าเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับอย่าลืมเช็คอินนะครับวันอาทิตย์นี้มากันไหมครับมานะมานะคอมมูนูเมล่าตัวเทพเลย
เทียบเลยเนี่ย
ใช่
ท่าพิเศษอะไรอะพี่
ทันเดอร์พัน <laughs> อ้าว
ใช่ถ้าชาร์จปกติพิเศษ
หลุดแล้วลองเข้าได้ไหมฮะครับลองเข้าซ้ำดูครับบางทีมันก็เข้าไปห้องตีได้เลยเมื่อกี้ยิมแดง ข้างบน นั่งได้เลยครับ <laughs> นั่งด้วยกันก็ได้ครับเช็คอินเลยครับไม่ทันห้องนี้ใช่ไหมทันไหมเอ่ยอ๋อนั่นเดี๋ยวรอห้องแล้วกันครับพอดีมีอีกหลายคนอยู่อ๋อได้อยู่เนาะมาใช่ ไม่นี่2 4 3 4อ่ะรอยล่างวะเนี่ยฝนจะตกนี่อากาศตรงนะเนี่ย <laughs> อากาศตรงกับชีวิตจริงอาทิตย์มากันไหมฮะวันอาทิตย์มี Community Day ครับมาเรียนเชิญด้วยนะครับเจอกันตรงนี้ได้เลยครับดีจังคนไม่รู้จักมาเยอะเลยยินดีต้อนรับนะครับใครมีบอลพัดก็พกมาด้วยนะครับ <laughs> วันอาทิตย์น่าจะฟาร์มกันมันถ้าไม่ได้เดินไปไหนใช่บอลพัดเปิด20เสาตรงนี้โอ้โหฟิน นี่เราก็
มันลีลาจังวะ
สัก 3ตัวพอนะซีซั่นนี้เปลี่ยนแล้วนะทุกคนหมุนเสาได้บัตรตีบอสแค่วันละใบแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นการ
มันไม่ตีเลย 2457
trade พิเศษได้มากขึ้นนะครับผมซีซั่นนี้นะก็อยู่กับเราอย่างเงี้ยไปอีกตั้ง3เดือนนะฮะแต่ว่าถ้าเรามาเล่นกิจกรรมเช็คอินอย่างนี้นะผมนะก็คือได้บัตรฟรี2ใบใช่ป่ะแล้วก็หมุนของวันนี้ใบหนึ่งเมื่อวานไม่ได้ตีก็จะเป็นวันนึงประมาณ4ตัวนะครับตีบัตรฟรีตีแค่ 4ตัวพอเดี๋ยวมันก็รีแล้วป่ะปล่อยมัน
ไม่กี่นาที รอตัวหน้าไหม
รอรีเถอะเดี๋ยวรอ30นะครับเดี๋ยวใครจะตีต่อสักครู่ครับ เกือบ100ล่างอ่ะเกินมาอย่างละหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวรอ30นะครับผมตัวต่อไปนะพอดีเดี๋ยวมันจะเกิดมันหลุดมาเดี๋ยวมันจะไม่ได้กันครับรอดีกว่าเอาชัวร์โอเคสักครู่นะครับผมกดเลยนะครับ16คนน่าจะครบแล้วเนาะคอมมูรอบนี้รีบมากันนิดนึงนะครับที่อยากให้รีบมาเพราะว่าโปสการ์ดมีจำกัดมากๆยังไงรีบมากันนิดนึง <laughs> น่ารักด้วยรอบนี้ เฮ้ยตีแรงจัดๆตีไป
ได้แล้วได้ธรรมดา
1,400 เอง
เมื่อไหร่จะได้ใช้
ใช่
ผมโยนเลยแหละ
ใช่ใช่
เนี่ย 241 241
เอ้ยมาแล้วเหรอ สุดยอด
นี่แหละนี่แหละพี่น่าจะต่ำสุดแล้วมั้ง
ไอเนี่ย สองดาวเนี่ย
<laughs> ชัวร์
ใช่ใช่เลย
โดนเล่นเลยผมอ่ะ
เอ้าติดแล้ว
ใช่เลย 2413ผมดูแล้ว
อะไร
สองสี่
คลิปนี้ดูทัน commu นะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับผม Community Day ต้องเรียกว่า commu หรือ commu ในภาษาไทยเขียน commu Community Day นะครับผมก็เรียนเชิญนะมทนะเราจัดกันเหมือนเคยนะรอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่9แล้วนะครับที่มี Event นะจริงๆถ้าไม่มี Event ผมก็มาเล่นประจำอยู่แล้วนะหลายปีแล้วนะครับผมนะก็เรียนเชิญกันได้นะที่ศาลาเนี่ยนะข้างอาคารบล.1นะครับทุกคนเห็น map แล้วใช่ไหม ยิมพึบภาพเสาขึ้นตรงนี้นะครับใครมีวันโกพัดก็อย่าลืมพกมานะครับ รับรองจับสบายดูเป็นไงเล่นกันสนุกนะแล้วก็ระยะห่างของแต่ละเสากำลังน่ารักนะดีกว่ารอบที่แล้วเยอะนะฮะไงฝากไปด้วยนะครับสำหรับ Event นะครับตัวของ Community Day ที่เราจัดที่มทนะมาเจอกันได้นะมาก่อนกิจกรรมแป๊บหนึ่งนะผมเปิดเช็คอินน่าจะประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับเริ่มเล่นกันบ่าย 2แต่ว่าเดี๋ยวจะมีสุ่มรางวัลนะสำหรับคนมาไวนะก็จะมีแจก2รางวัลนะรอบนี้นะยังไงก็มากันเยอะๆนะฮะแล้วก็มากันไวนิดนึงนะย้ำนะครับมากันไวนิดนึงของมีจำนวนจำกัดมากๆนะอยากให้ทุกคนได้กันอะยังไงก็มาไวนิดนึงนะตัวไหนต่อเสร็จหมดยังฮะ รอนะโอเคครับ เสร็จแล้วเนาะงั้นเอาเป็นเสาไหนดีฮะเลือกเลยครับศาลานะศาลาโอเคได้ศาลา cover mark ครับเข้าเลยนะครับเหมือนมาประชาสัมพันธ์ Community Day มากกว่าแล้วเนี่ย <laughs> ครับ
ลิงล่างสามอ่ะ
ครับเก่งลิงเก่ง
เชื่อครับท่านผู้ชม
<laughs> ลิงเก่งฮะแมนคี
ไอแมนคีอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ลิงลมเฮ้ยมันเป็นลิงจริงๆมันเป็น pig monkey อะไรไม่รู้โปเกเด็กพูดเลยอะ win 3 raid
ให้
เราทำมาเพื่ออะไร
พี่ไก่ให้อีกแล้ว
เดี๋ยวตีอีกตัวหนึ่งนะตัวสุดท้ายนะเดี๋ยว last shot อ่ะนี่อ้าว2494
พีทอะมันเหมือนไชนี่ไหม
ใช่ขาป่ะตัวนี้ต้องดูขาดูแทบไม่ออกเลย
ดูขา
Fire ชัด Fire ชัด
เอ้ยมีไฟเยอร์ชัดสีชมพูใช่ไหม
ชัดมากใช่สีสวย Fire ปึ๊บ
แต่ส่วนใหญ่
ทำไมจับยากจังเลย
ถ้าเจอ Shiny อะเอาสับปะรดโยนบอล
อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นยิมไหนดีเอาเลยครับเลือกเลยวันอาทิตย์เจอกันนะครับ
เขาบอลเลย โคตรเปลืองดัดอะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ตอนนี้ต้อง25ก่อน
2507
2438
ที่ 07อ่ะ
โอเค
ได้อยู่นะ
ใช
โอ้
่ ไม่นี่ฮะ
โหเบส
ได้อีกแล้ว โยนติดอะไรก็ได้นะติดปึ๊บ
ทำไมมัน
โอ้โหไม่ได้เฉยเลย
ขอบคุณมากนะครับนันติกไม่ได้อะไรเลยครับ
ไชนี่ปลอมอีกลูกเดียวติด
โยนไม่ถึง
เบสเกินไป
โอ้โห96 96โอเคครับทุกคนครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะมี Raid Hour ก็มาตีด้วยกันได้นะยินดีต้อนรับทุกคนนะก็มาเล่นด้วยกันแล้วก็มาเช็คอินเอาบัตรฟรีไปทีนะนะครับผมนะแล้วก็มาเจอกันได้นะช่วงเย็นๆนะก็ถ้าเป็น Raid Hour ก็ดูนิดนึงนะว่าผมไปจัดที่จตุจักรหรือว่ามาที่นี่นะครับก็แล้วแต่นะมันมีอยู่2จุดอะส่วนมากก็จะมาที่นี่แหละนะแต่ถ้าวันไหนผมต้องไปทำงานในเมืองเงี้ยก็แวะจัดที่จตุจักรก่อนนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนของเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี่เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ ใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะฮะฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคลิปที่โพสต์ไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดี อย่าลืมมานะคอมเดย์ครับคอมเดย์วันอาทิตย์ที่9ครับ